BÍCH TUYỀN รับข่าวดีถล่มทลาย ก่อนศึกใหญ่ดับเบิ้ลสำคัญ ระหว่างที่สังคมยังถกไม่เลิก แถมดราม่ายังไม่จบตู้เย็นกลับกระหึ่มอีกครั้ง กับข่าวดีสุดปังที่ทำให้แฟนบอลเวียดนาม ร้องเฮลั่นสนาม ตามข้อมูลล่าสุดจาก Volleybox ตู้เย็นกระเด้งติด Top ยี่สิบ มือตบระดับโลกปี สองพันยี่สิบห้า แบบไม่ทันตั้งตัว โดยเธอคว้าอันดับที่ ยี่สิบ เอาชนะแม้แต่ทิยาน่าโบสโควิช ที่ร่วงไปอยู่ที่อันดับ ยี่สิบสี่ ถึงข้อมูลนี้จะไม่ใช่ตัวตัดสินสุดท้าย แต่มันคือการย้ำชัดว่าระดับสกิลเธออยู่จุดนี้จริง ๆ สถิติปี สองพันยี่สิบสี่-สองพันยี่สิบห้า พิสูจน์แล้วว่าเธอคือเครื่องทำคะแนน ทั้งในสโมสรและทีมชาติ ด้วยความสูง หนึ่งร้อยแปดสิบแปด เซนติเมตร และความเร็วตบสุดโหดที่ หนึ่งร้อยเจ็ด กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทำให้เธอเป็นตัวตบหลักที่ไม่มีใครแทนที่ได้ในตอนนี้ ล่าสุดเธอกำลังซุ่มฝึกสุดพลังกับ แอล พี Bank นินบิน เพื่อล่าแชมป์ในรอบ สอง ของ วี เอ ดี คิว จี สองพันยี่สิบห้า แบบไม่ให้ใครมาสกัดกั้นขวางทางเธอได้ ทีนี้แฟนบอลไทยคิดยังไง เมื่อมือตบเวียดนามเผยศักยภาพระดับโลก ทีมชาติไทยต้องกังวลไหม สรุปจะมาไม่มาเล่นในซีเกมส์ครั้งนี้ คอมเมนต์มาเลย เพราะนี่ไม่ใช่แค่เรื่องของเวียดนาม แต่คือสัญญาณเตือนให้วงการวอลเลย์บอลไทยประมาทไม่ได้
Just volley it! Sports commentary program.